ายบุญสายโม่อีสังนี่มาไหลนะพี่น้อง สวัสดีเมืองไทยทำปฏิหารย์แห่งเมืองลับแล ตอนนี้ดีก็ขึ้นมาจากถ้ำแล้วนะ สวัสดีพี่น้องเวอร์สุคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนางน้อยสาวลาวพี่น้องดีกำลังว่าจะไปวัดถ้ำปาฏิหาริย์บังเอิญบังเอิญพี่น้องมาเห็นรถบาดตัวเองเนาะรถลาวกะสิแม่นเป็นสายบุญเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดิสิไทยพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ทางไหนเนาะพี่น้องมามาพอกันอยู่นำทางนี่แหละดีก็เลยขี่รถนำกลเพิ่นนี่ล่ะสงสัยเพิ่นสิกลับลาวบ่หรือว่าสิไปโขงเจียมเนี่ยเพราะว่าเส้นดีไปนี่แม่นเส้นคงเส้นสิไปเมืองคงเอ้ยอำเภอโขงเจียมเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ดีใจเนาะเห็นรถบ้านตัวเองอะนะหรืออีกอย่างก็เป็นรถเอ่อที่รถบุญว่าซั่นซะ รถ นครหลวงเวียงจันทน์ นี่พี่น้อง สายบุญในนี่ทุ่งลาวนี่แบบ ซีเมน พี่น้องทางลาวเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาบุญอยู่ฝั่งไทย แต่รถเป็นรถไทยเนาะพี่น้องเนาะแต่เห็นทุ่งลาวกะดีใจแล้วก็ได้ทักทายกันอยู่ได้พี่น้อง ได้ทักทายกันว่าเออขอเป็นคนลาวคือกันนะ <laughs> ขี่รถไกลกันเด้ทักทายเป็นคนวันเดียวเนาะ อันแบบว่าเห็นเห็นบ้านตัวเองแล้วดีใจได้พี่น้อง โอเคบ่ฮู้ว่า เพิ่นสิไปไสเนาะแต่ว่าเราเห็นกันระหว่างทางเราก็ได้ทักทายกันอยู่ว่าเออเขาก็คนลาวคือกันจังซี่นะโอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดเอ่อวัด ถ้ำปาฏิหาริย์เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดีสิพาไปพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่สงสัยผู้สิแวนี่พี่น้อง อู้ มีแต่ครูบาเนาะบ๊ายบาย กำลังเว้าผู้ที่คุณแม่นะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปพุ่นแหละวัดถ้ำปาฏิหาริย์ของเนาะพี่น้องเนาะ ดีก็บ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนโดนโดนล่ะได้สิบกว่ามื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะดีก็บ่ค่อยได้ไปทางใดหั้นนะ บ่มีคลิปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้ พิเศษพิเศษเนาะดีได้รับพิษแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นดีสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะโอเคจ้าไปพ้อกันอยู่วัดถ้ำปาฏิหาริย์เฮากำลังมุ่งหน้าไป อำเภอโขงเจียมพี่น้อง ว้าววิวงามขนาดพี่น้อง วันนี้เขาเคยได้เข้ามาแล้วเทื่อนึงพี่น้องแต่บ่เคยมาทางนี้โอ้ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ สุดยอดเลย ความงาม นี่ตอนนี้ดีก็ฮอดแยกโขงเจียมแล้วพี่น้อง ท่านไปทางนี้ก็สิไปเขาเมืองโขงเจียมเนาะอำเภอโขงเจียม เดี๋ยวมาทางนี้กัน ระหว่างทางเข้ามาแวะห้องน้ำพี่น้องอยู่ปั๊มพีทีโขงเจียมนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ มันเป็นริมน้ำโขงพี่น้อง วิวดีขนาดนี้ อันนั้นน้ำโขงพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนค่อยไปต่อ วิวแบบหลักล้านเลย วิวหลักล้านเลยนะคะเนี่ย พี่น้อง น้ำโขง วันนั่งเล่นก็มี เออ เขาจะปลูกอีหยังนี่พี่น้องโอ้ปลูกหญ้าคิดว่าทางลง นี่น่าจะเป็นบ่อนชมวิว พี่น้อง ไผหูแน่ว่า ขามไปนั่นน่าจะเป็นฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะไผหูแน่ว่าตรงขามไปน่ะเป็น บ้านเมืองอิหยังพี่น้องน่าจะเป็นฝั่งลาวเด้อถ้าดีเว้าบ่ผิดถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่บรรยากาศโคตรดีเลยบ่อนนี่ก็จะเป็นบ่อนยืนชมวิว ฝั่งไทยลาวพี่น้องเนาะ ฝั่งลาวสบายดีฝั่งลาวสบายดี สวัสดีเมืองไทย สวัสดี เอ้ยสบายดีฝั่งลาว <laughs> อู้พี่น้อง ใครเคยมาจุดนี้แน่พี่น้อง บอนปั๊มพีทีนะพี่น้อง ปั๊มพีทีโขงเจียมโอ้ ความบลม บรรยากาศดีดีพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อพี่น้อง เขามาบอนนี้บ่มีสัญญาณเลยพี่น้อง ใช้เกียร์ วิวงามแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ทำปฏิหาร
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
แหานขาพี่น้องไก่สิฮอดแล้วพี่น้อง อีกอีกร้อยเมตรนี่เดี๋ยวสาย น่าจะเป็นบอนพาสนาใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเห็นตามป้ายนะแต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่บอนเดียวกันหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันไก่ไก่สิฮอดละหลุดๆเอาขึ้นมาฮอดเที่ยนี่แหละพี่น้อง ไก่สิไก่สิฮอดวัดละ ทางก็แบบโคตรเกี่ยวงงขนาดพี่น้องเอ้ยวิวดีดี เหมาะกับการเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวนี่แน่ นี่
เลี้ยวซ้าย
พาสนาใด
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
มาตามน้อง สิริเดี๋ยวนี้พี่น้อง มาฮอดจอดถึงแน่นอน แค่พิมพ์ว่าทำปฏิทำปฏิภาณทำปฏิหารย์พี่น้อง ทำปาฏิหาริย์แห่งเมืองลับแล ตอนนี้ดีก็อยู่ที่วัดถ้ำปาฏิหาริย์พี่น้องอยู่ประเทศไทยเนาะอยู่โขงเจียมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดีสิพาพี่น้องมากราบมาไหว้เขาเจ้าว่าเป็นวัดหนึ่งที่ว่าดังในไทยเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะว่าเป็นแบบใดตอนนี้ทางหลังดีนี่ก็จะเป็นวัดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดก็ประมาณสามโมงแลงเนาะพี่น้อง โอเค ทำเปิด เวลา เก้าโมงศูนย์ศูนย์พักเที่ยงสิบสองโมงหาบ่ายโมง ทำปิด เวลาสิบหกโมงศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเฮาก็ น่าจะได้เข้าถ้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งได้บ่นี่
อู้มันเฮ็ดคักเว้ย ตัดขึ้นมาจังมาไหว้บ่สมอหามันทำ
เดี๋ยวเราสิหาเบิ่งทางลงถ้ำพี่น้อง นี่ ไปทางนี้ก็สิไปถ้ำพระวิหารพี่น้อง
ลงในเงาใหม่เนาะ นี่เด้นี่ รอสิ ผมว่า
ถ้ำพระวิหาร นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาอยู่พี่น้อง
โอ้เจ้าของบ่ค่อยมีเวลาแล่นรถใหญ่นะ มาตั้งแต่ตะกี้แต่ น่าจะสิบกว่าปีเกือบสาว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
มากับพ่อตะกี้
ถ้าไผได้มาก็
พ่อพาพ่อพาครูบาอาจารย์มาคือ
แนะนำเลยพี่น้องถ้ามาเขตนี้ก็ อย่าลืมมาแวะมาเที่ยวมา
นี่แต่เพิ่นบอกว่าทำย่างตะกี้ อาจารย์ย่างเข้าไปเนาะ
เบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เทียนเข้าไปเพิ่นว่า
บรรยากาศแบบ อืม
ไฟนี่ก็กฐิน
ไผสายนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มาแนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ ตัวแม่น้ำไหลเป็นแม่น้ำโขง
ผู้
ตามเพิ่นเล่ามาก็ เป็นเมืองบาดาลเนาะนี่เนาะ อ๋อ
ตาขึ้นเดี๋ยวนะก็จะขึ้นแล้ว
น้อย
ถ้าเอื้อยบ่ได้ติดธุระหยังเอื้อยก็ได้มา
เบิ่ง บ่อนนี้ตามเขาเล่ามาก็คืออยู่เมืองลับแลเด้อนี่พี่น้อง เออ เป็นอีก ประวัติศาสตร์หนึ่งเนาะ ที่แบบว่าเขาจารึกไว้
ทางน้ำที่เป็นลักษณะนี้ไม่นะมีสิบสองโถง มีเสมอสิบห้าโถง
เป็นน้ำบ่เอ่ยอยู่ลุ่มน่ะ
แม่นค่ะเป็นน้ำ
น้ำโขง
น้ำโดยธรรมชาติเลยออกจากถ้ำเลย
อืม
ตะกี้มันบ่มีอันนี้ซ้ำ
อืม
แต่เพิ่นมาอยู่
อืม คือเขามานะเขาว่าเขามาสามสี่เทื่อเขาบอก
ไหว้
รู้สึกเขาตกดอก
เดียวกันเลย
ตอนนี้ดีก็ขึ้นมาจากถ้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ที่ดีจะกลับไปไหว้พาพี่น้องไปเมื่อยาม แล้วก็สิมีคล้ายๆกับแบบว่าไกด์พาพาไปหั้นนะ พาไปกราบไปไหว้ ถ้าไผได้มาทางนี้ก็ มาแวะถ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าแวะเดะ เส้นทางนี้นี่บ่ มันบ่เป็น บ่แม่นทางแวะ แต่ว่าตั้งใจมาเท่านั้นที่จะมาฮอด แต่ว่ามื้อนี้ดี ได้มีโอกาสมาแล้วก็มาฮอดจอดถึงถือว่ามีบุญเติบเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอีกว่ามีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะมีหลายอย่างที่แบบว่าให้เราเบิ่งให้เราไปกราบไปไหว้จ้ะ มีกราบเบิ่ง เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเบื้องนั้นพี่น้อง ไปเจดีย์ ทางนี้ก็สิเป็นไปถ้ำถ้ำวิหารเนาะพี่น้องเนาะ และทางนี้ ทางนี้ไปเจดีย์ แต่ว่าบ่มีเสียง หลวงพ่อคำแปงอืม ไปเจดีย์พุ่น เป็นเจดีย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบๆ มีบุญที่ได้มากราบมาไหว้เพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เป็นวัดถ้ำปาฏิหาริย์พี่น้อง มีหลายบ่อนที่แบบว่าให้เรามาย่างกราบไหว้ มา คันว่าสายบุญสายมูอิหยังนี่มาได้เนาะพี่น้องเนาะ มีประวัติศาสตร์หลายอย่างอยู่แต่ว่า ก็สิมีมีคนเล่าให้ฟังอยู่พี่น้อง ประวัติศาสตร์เพิ่นหั้น เนาะ วิวหลักล้านเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้เรามาเฮ็ดบุญอิ่มบุญอิ่มใจเนาะ ยอดวิวก็เราก็บ่บ่เน้นไปทางนั้นตั่ว ได้ร้อยก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายอดวิวและบุญเราอิ่มบุญนี่ล้าน ล้านหลักล้านเลยล่ะ อิ่มบุญอิ่มใจพี่น้อง ลมลมพี่น้อง ทำเพิ่นปิดถ้ำหั้นตอนสี่โมงเนาะพี่น้องเนาะแบบเพิ่นบ่ให้คนลงแล้วหั้นนะ เดี๋ยวเราสิปิดคลิปส่ำนี้ล่ะ มาฮอดตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดีจะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าว่าไผมักคลิปแบบนี้เนาะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีแน่เด้อพี่น้อง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ดีเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นทิศเอ้ยบ่แม่นสิบกว่าวันแล้วพี่น้อง เกือบสองทิศละว่าพี่น้องคือสิบ่ทันได้ลืมกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าถ้าว่าไผมักไผอิหยังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดีเด้อเด้อ บ๊ายบาย